สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกท่าน วันนี้แอดจะพามาดูนะคะ มาครบล่างนะคะ ของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะทุกท่านเด่นมาแล้วนะคะแอดไปเจอมาก็นำมาฝากนะคะทุกท่าน แอดบนดินแผ่นฟ้านี้นะคะ เด่นมาครบล่างห้าตัวนะคะห้าตัววินนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะแบบนี้นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ มาวินล่างห้าตัวสองตัวล่างของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะทุกท่าน แล้วก็มาจับคู่นะคะทุกท่านสองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ มาจับคู่วินนะคะทุกท่านก็จับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะตามที่แอดเขียนนะคะ ล่างสองตัววินนะคะสองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกท่าน จับให้ในนี้นะคะก็ก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน สองคู่นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์วินนะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้านะคะทุกท่าน ของแอดบนดินแผ่นฟ้าไม่มีสี่นะคะทุกท่านทุกอาจารย์ก็ อ่ามีแนวทางแตกต่างกันไปนะคะทุกท่าน มาดูเลขดับกันนะคะแอดจะพามาดูเลขดับกันนะคะทุกท่าน แอดคาชิโนนะคะอ่าดับล่างไม่น่ามานะคะห้านะคะทุกท่านสองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ดับห้านะคะไม่น่ามาล่างนะคะทุกท่าน ก็ อ่าแอดนานานะคะแอดนานานี้ก็ดับสามนะคะสามไม่น่ามาล่างนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ แอดก็โชว์ให้นะคะทุกท่าน ส่วนแอดชนะพลนะคะดับล่างดับล่างก็ไม่น่ามางวดนี้ก็คือสองนะคะทุกท่านสองนะคะสองนะคะไม่น่ามาล่างนะคะงวดนี้นะคะ พิจารณาให้ดีๆนะคะบางครั้งก็ดับชนเด่นนะคะทุกท่าน ดับชนเด่นก็คือมาเด่นนะคะทุกท่าน มาดูดับของหนุ่มเชียงใหม่นะคะหนุ่มเชียงใหม่ดับนะคะทุกท่าน สองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเจาะเลขดับนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะบนนะคะส่วนล่างนะคะล่างแปดนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะสำหรับเลขดับนะคะทุกท่านแอดก็นำเสนอให้นิดนึงนะคะสำหรับดับล่างไม่น่าลงลงทุนของแอสตังนะคะ แอสตังก็พาปังรวยก็ดับแม่นนะคะทุกท่านสอง อ่าพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามศูนย์ เก้าแปด หนึ่งสี่ ห้าหก แปดห้า เจ็ดสอง ศูนย์สอง หกเก้า สองเจ็ด สี่สามนะคะ ล่างไม่น่าลงทุนนะคะทุกท่าน ดับเยอะนะคะทุกท่านแล้วจะเหลืออะไรล่ะคะ ดับหมดแล้วนะคะ ก็ไม่เหลืออะไรเลยนะคะทุกท่านสำหรับดับล่างแอดพิมมี่ก็แปดนะคะทุกหลักนะคะ แปดไม่น่ามานะคะทุกท่าน ดับของหนุ่มเชียงใหม่หนุ่มเชียงใหม่ดับล่างก็ แปดนะคะ ที่มีแปดก็ตัดออกนะคะหกแปดเจ็ดแปดนะคะแปดเก้าศูนย์แปดนะคะ ตัดออกไปนะคะทุกท่าน ตัดออกไปนะคะ เหลือหลักหก หลักหกกับหลักเก้านะคะทุกท่าน เก้าอะไรนะคะงานนี้นะคะแปดออกไปนะคะทุกท่าน เหลือแค่นั้นนะคะ เหลือเก้านะคะเก้าเจ็ดหกเก้านะคะเก้าเจ็ดหกเก้า เจ็ดเก้าหกเก้าหกเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเหลือแค่นี้นะคะทุกท่าน เหลือแค่นี้นะคะสำหรับเด่นล่างของ ถ้าดับเอาอยู่นะคะ เหลือแค่ไม่กี่หางนะคะทุกท่าน เหลือแค่ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหกเจ็ดหกเก้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะคะที่เหลือนะคะล่างนะคะวิเคราะห์กันนะคะทุกท่าน เหลือแค่นี้นะคะถ้ามานะคะทุกท่าน ชุดรับกินล่างก็มาหลักหนึ่งนะคะ รับกินล่างมาแล้วของแอดโซยุนะคะทุกท่าน หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะสองพคสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของแอดโซยุนะคะส่วนรับกินบนนะคะก็หกตลอดสายแอดก็ได้ลงไปแล้วนะคะทุกท่านวันนี้ก็มาวิเคราะห์ข้อมูลแนวทางกันนะคะทุกท่านก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะเอาดับบนนะคะดับบนมาให้ดูนะคะทุกท่านวิเคราะห์บนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ อ่าทุกกดติดตามขอบคุณทุกทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ